อ่ะ มาเลยนะครับ มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Roblox อีกแล้วนะ เกมที่ชื่อ Roblox ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะ เป็นด่านที่ชื่อว่า Teddy และแล้วเดี๋ยว แล้วจะอ้าปากแบบนี้ มา มาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ เกมนี้เลย เดี๋ยว มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อะไร อะไร มากันเลย นี่ เราอยู่ด่านบทที่เท่าไหร่นะหูมีเท็ดดี้เยอะ เอาฉันว่าแล้ว ไม่ ทำไมมันต้องมาด้วยเนี่ย ว่าแล้ว มองไม่เห็นน่ะ เดี๋ยว ทุกคนก็ มา ดูสิ ดูกับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นกระต่าย ผมหาเป็นของจริงไม่ได้ มาเล่ม มา ให้ฉันเป็นตัวนี้ โอ้โห กระโดดไม่ได้เลย มา เรามาดูบท บทที่ อันนี้แล้วกัน อุ๊ย อันนี้ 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 อืม เอาอันนี้ชัวร์อันนี้ อันนี้ อันนี้ โอ้โหห้า ทุกคน บท อะไรอ่ะ บท อันนี้อ่านว่าอะไร
บทที่ไฟท์อ่ะ
อันนี้บทที่ไฟ มา เราต้องข้ามก่อน มา เท็ดดี้อยู่ไหน อยู่ไหนนะ อยู่ไหน ฉันบอก ย่อยอยู่ไหน ได้ยินไหมเนี่ย อ่ะ เฮ้ย ที่เชอเบอร์ชิน นี่มันไม่ได้ เวลาร้องเพลงแล้วเนี่ย เดี๋ยว ทุกคน มา ดู กัน ผมยังไม่ได้กุญแจเลยนะ เดี๋ยว ตรงนี้เผื่อไม่มีหรอก โห นี่อะไรอ่ะ ตู้เซฟ อ๋อ มันต้องใช้ คีย์การ์ด โห เท็ดดี้มาไหมเนี่ย มา วิ่ง มาเลย ตรงนี้เผื่อมี จะได้เหมือนเกมเมื่อก่อนไหม ถ้าเกมเมื่อก่อนนี่ โอเวอร์เลยนะ ตรงนี้มีไหม เรียกอะไรอ่ะ มา ทุกคน เฮ้ยเหมือนเจอเหมือนเจอแบบนี้ก็เล่นง่ายเลยสิ ใช่ไหม เล่นง่ายมาก เล่นง่ายมากเลยเอา ไปเลย มาเลย มาเลย มา เขาไม่ตามมา เดี๋ยว โอ้ไม่ได้กุญแจเลยอ่ะ เราต้องเล่นสองรอบนะครับ หืม มีร้านขายพิซซ่าด้วย โอ้ นี่ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยมีรูบิกด้วย เห็นไหมทุกคน ถ้าไม่ผ่านนี่โอ้โหไม่เอาเลย ฮะ ไปแล้วเหรอ จริงเหรอ ว้าว แล้วไม่โอเวอร์ด้วย แล้วเรา เย้เราได้ออกไปที่นี่ โห เอา มา กดเล่น ทุกคน ไม่ต้องปาหรอกนะ เอาจริงๆ เขาไปแล้วนะ ดูตรงนี้ เฮ้ย ทุกคนมันไม่มีเท็ดดี้เลยอะ เล่นง่ายมาก ทุกคน มา มา ก็ เพื่อนยังไม่ออก มันจะรอ แล้วเขาจะป่าทำไม เพื่อไม่มีเท็ดดี้ ไม่มีคนโหวตให้เลยเหรอ ถามจริง มา เล่นนี่เลย ไม่ต้องรอ เอา
สิบนาทีนะ
ไม่อะ อ่าทุกคน ถ้าใคร เล่นได้ เล่นคลิปนี้นาน ก็ได้ก็ดูนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็โหดได้ โอ้โห เห็นไหม คนเล่นเป็นร้อย โอ้ คนเล่นเป็นร้อยเลยนะทุกคน ดู กองเต็มขยะเลย ไม่รู้ขยะหรือหรือใครฟังแน่เนี่ย <laughs> มันคือขยะหรืออะไรทุกคนถามจริง อ่ะ ปิด เราห้ามโดน เห็นไหม คนเป็นร้อย ดู ไม่ได้เลย ไม่ได้อีดอีดอีด มา เราจะเข้า บ้าน เอา
จะสิบนาทีแล้วนะ
อ่ะทุกคนมา เล่นเลย โหทำไมเขาไม่มาเปิดกุญแจเนี่ย
สิบนาทีแล้วค่ะ
มามา มา มาเปิดสิ ใครมีกุญแจสีดำเนี่ย เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ เขาจะมาเปิด เอา ไม่เปิดอีกโอ้โหเห็นไหมคนเป็นร้อยเย่
อืม
ป้าวู้ได้สองด่านแล้ว มา สุดยอดเป็นไง ฮ่าฮ่า